ว่ากันว่าธุรกิจครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่นมักจะจบในรุ่นที่ 4 และโอกาสจากรุ่นที่ 2 ไปรุ่นที่ 3 มีโอกาสเพียงแค่ 12% เท่านั้น ซึ่งการที่จะมีธุรกิจที่รอดในสภาวะที่เปอร์เซ็นต์น้อยเพียงแค่ 12% นั้นเป็นไปได้ยากมากครับ ซึ่งความแตกต่างในแต่ละรุ่นนั้นมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ อย่างในยุคก่อนจะให้ความสำคัญในเรื่องของการก่อตั้งธุรกิจ และมักจะมองว่าการทำธุรกิจต้องเข้าออฟฟิศจะต้องมาให้คนที่บ้านและทีมงานรู้ว่าเราเข้างานแล้ว ซึ่งในปัจจุบันเป็นยุคดิจิทัล เราสามารถวางแผนในการทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาครับ แต่วันนี้เราจะมาดูเคล็ดลับกันครับ ว่าความสำเร็จในการต่อยอดธุรกิจครอบครัวให้ยั่งยืนนั้นคืออะไร อย่างแรกเลยคือการให้เจเนอเรชันรุ่นพ่อแม่ รวมถึงทีมงานที่อยู่มาก่อนนั้น เชื่อใจและเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราทำได้ ต่อมาคนรุ่นใหม่ที่ต่อยอดธุรกิจจะต้องมองหาเทรนด์และการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ว่าจะเดินไปต่อยังไงกับธุรกิจของตัวเอง และข้อที่สำคัญที่สุดคือ ต้องมองหาธุรกิจเพื่อต่อยอดอยู่เสมอ ไม่ใช่เพียงแค่ทำธุรกิจของตัวเองเท่านั้น เพราะเมื่อเกิด disrupt แล้วเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง การหาความสำคัญ หาจุดเด่นบวกกับสิ่งใหม่ๆ ของสิ่งที่เราทำอยู่นั้น สามารถสร้างเป็นธุรกิจใหม่ๆ ได้เสมอ นี้เรามาดูตัวอย่างธุรกิจที่ใช้ Inspiration จากธุรกิจครอบครัวสานต่อเป็นเจ้าสัววัยเยาว์กันครับ นั่นคือธุรกิจการจัดทำการ์ดแต่งงานของชำร่วย และของใช้ในงานแต่งครับ ธุรกิจประเภทนี้ปกติจะมีการเข้างานตามเวลาปกติ และทำงานในสถานที่ทำงานนะครับ แต่ในยุคปัจจุบันสามารถทำงานที่บ้านและสั่งการทำงานเครื่องพิมพ์ได้เลยครับ ในส่วนของด้านนวัตกรรมเครื่องจักรที่จัดทำการ์ดแต่งงาน ก็สามารถทำชิ้นงานที่มีคุณภาพในราคาที่ถูกลงได้ และสามารถต่อยอดธุรกิจรับจัดงานแต่งงาน หรือธุรกิจอื่น ๆ ที่สามารถต่อยอดได้ด้วยเช่นกันครับ ขอบคุณครับ